สิไปก้านกับปูเจ้าสิไปก้านกับปู
เออ
อยู่เทิงภู
เออ
กับปูยัง
ผู้ห้าง
กับปูห้าง
อืม
เอามายังบัดนี้กับปู
มาขาย
อ๋อมาขายขายจังได
ฮะ
ขายเป็นโตบ่หรือว่า
ขายเป็นโลเอา
โลเท่าใด
อันโล70,000
โอ้โล70,000แพงอยู่เด้อเนาะ
อืม
รอบนึงเจ้าได้เท่าใดบัดนี้ จักโล
ได้แต่3 โล
ได้แต่3 โล21โอ้21ก็คือ200,000 200,000 200,000 210,000บ่
อืม อืม
ก็ประมาณ300กว่าบาท320 บาทนะครับประมาณนี้ เนาะต่อรอบเนาะ
อืม
ไปจักมื้อป่ะนี่ ฮะ
สองมื้อ
สองมื้อผู้
อืม
อันนี้ในกระเป๋าเจ้านี่มียังมีข้าวบ่
เขา
ข้าวกับหยัง
นี่ได้เข้าแล้วนะ
ไปนึ่งกินอยู่พุ่นแล้วก็กินกับจามกับปูนี่บ่
เออ
โอ้บัดฝนตกสุเจ้าไปอยู่ไสบ่นี่
เอามีอัน เที่ยงเลย
อ๋ออยู่เทิงก็มีเถียงไปเอ็ดไว้บ่
เออ
หมู่เจ้าอยู่บ้านนั้นเหรอ
อันนี้อยู่บ้านนี่เลย
อ๋อ แล้วไปหาเขาเรา ขี่รถจักรไปนำกันบ่
บ่ย่างเอาเลย
ย่างเอา
เออย่างไป
ย่างไปทางใดบ่เนี่ยโอ้ขึ้นภู ข้ามห้วยมาอีก
อืม
ไปจักคน
สอง
สองคนก็หมู่ฮะ
อืม
โอ้หมู่ห้างหมู่แพงกันเนาะ จักมื้อไปเทื่อนึงฮะ
สองสามมื้อพุ่นแหละ
สองสามมื้อจังไปเทื่อนึงไปดูบัดนี้เอามาเท่าใดเขาเจ้าก็ซื้อเบิดบ่
เออ
บัดนี้เจ้าก็เอาเก็บไว้กินอยู่บ่
เอาเก็บไว้อยู่สามโตสี่โตนี่
อ๋อ บัดนี้อยู่เฮือนได้สามีครอบครัวเลย
นี่แหละ
บ่ลูกเด้มีจักคน
ยัง
ยังบ่มี
อืม
อยู่กับเมียสองคนบ่
อยู่กับพ่อเฒ่า
พอเท่าไม่เท่าอีก
บ่แม่เฒ่าเสียแล้ว
ไม่เท่าเสียสามคนบ่อยู่นะ
เออ
โอ้ เจ้าอยู่บ้านนาด่างในหรือนาด่างน้อยหรือนาด่างใหญ่
นาดังน้อย
นาด่างน้อยนี่
อืม
ว้า จักปีแล้วปีนี้
ปีนี้
เออ
สาวป่ายแล้ว
สาวปลายเลย
อืม
โอ้ ใช่ไหนผู้บ่าวไปยัง จะพากันไปใช้น่ะ ไปหน้าบ้างไปยังไปคุยสาวบ่ สาวอย่างน่า
เอาหมา
เอาหมา ไปเอาหมามายัง โอ้ เมนูบ่ คือบ่ สาวร้ายบ่สาวยังแนะนำเลยนะ สาวยังเพิ่งย่างมาแต่ทางพุ่นเลย ไปเลือดโอ้ ไปเอาหมามาเลี้ยงบ่ ทุกคนทางขึ้น เราจอดรถไปนี่ นี่เดี๋ยว ถ้ายามหนาวนะมันข้ามได้เดี๋ยวผมสิ พาทุกคนข้ามไปเบิ่ง นะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปดอกดีกว่าเนาะเอาย่างเนี่ยประมาณลักนึง เต็มๆนะอันนั้นเพื่อนย่างมาหาหมูว่าจะไป เบิ่งกับปู นะครับ นี่ ในที่สุดนะครับเราก็ย่างข้ามมาได้เรียบร้อย โอ้ โอเค โอเค ทุกคนถึงแล้วเรียบร้อย นะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ โอ้นี่รถเพื่อนกระจอดไว้นี่หลายเลยนะ แล้วก็ย่างข้ามไปข้ามมา โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้เหนื่อยแห้ง